ด้วยนะฮะ ครับ น้องกัน นะครับ ก็ ดีใจครับเพราะว่า ทุกครั้งที่เป็นวันแม่หรือว่าเป็นวันดีๆเนี่ยเราจะรู้สึกมีความสุขทุกครั้งแล้วก็จะบอกว่า คือ เอออยากรู้ว่าที่นี่เนี่ยมีใครที่คุณแม่อยู่ต่างจังหวัดบ้างครับ โอ้คิดถึงป่ะคิดถึงนะ ก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเวลาก็คงจะมอบความรักให้คุณแม่ได้อย่างตัวกันเนี่ย เวลาว่างเนี่ยจะโทรหาคุณแม่เลยอ้อนแม่ขา วันนี้แบบเหนื่อยจังเลยแบบว่า อยากได้กำลังใจจังเลยขอตังค์หน่อยได้ไหม อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ ขอบคุณมากครับผมโอ้โหขอบคุณแม่รักรักแม่เหมือนกันครับผม ขอบคุณครับผมครับ มากครับ ผ่านไปแล้วสองเพลงครับ รักแท้อยู่เหนือกาลเวลาแล้วก็หนึ่งในพันล้านเพลงต่อไปเพลงนี้